สวัสดีครับ Banana Movie ยินดีต้อนรับเข้าสู่สปอยหนังโปรเจกต์อดัมหรือชื่อไทยย้อนเวลาหาอดัม เพื่อนๆสามารถติดตามตัวเต็มได้ในแอปพลิเคชัน Netflix นะครับ ร่วมเดินทางข้ามกาลเวลากับไลอันเรโนจะมันขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังกันได้เลยครับ ในโปรเจกต์อดัมนั้นเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในปี สองพันห้าสิบ ชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังหลบหนีการตามล่าในขณะที่ตัวเขาเองนั้นก็บาดเจ็บหนักแต่ก็ยังฝืนเปิดประตูมิติจนสามารถหนีออกมาได้ ตัดมาในปี สองพันยี่สิบสอง เจ้าหนูน้อยคนนี้มีชื่อว่าอดัมเขากำลังวิ่งหนีจากการที่ถูกเพื่อนนักเรียนด้วยกันรังแกในช่วงที่ผ่านมาอดัมถูกพักการเรียนบ่อยครั้งจากข้อหาทะเลาะวิวาทและวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่แม่ของเขาต้องมาโรงเรียนเนื่องจากพ่อของอดัมนั้นเพิ่งจะเสียไปได้หนึ่งปีกว่าทำให้เธอไม่ค่อยมีเวลาจะดูแลลูกมากนัก คืนนี้แม่ของอดัมจะกลับดึกในขณะที่เขานอนเล่นเกมอยู่ในบ้านเขาก็รู้สึกผิดปกติจึงเดินออกมาสำรวจที่นอกบ้านแต่ว่าเขากลับได้พบประกายไฟจำนวนหนึ่งพร้อมกับได้ยินเสียงมาจากโรงรถเขาจึงวิ่งกลับไปดูที่โรงรถอดัมนั้นได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่หลบอยู่ที่โรงรถผู้ชายคนนั้นบอกว่าให้อดัมลดไฟลงและเขาบอกว่าเขาไม่มีอันตรายใดๆสำหรับผู้ชายคนนี้นั้นรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับอดัมเป็นอย่างดีรู้แม้กระทั่งวิธีการปิดตู้เย็นหรือแม้กระทั่งว่าอดัมอยู่กับแม่และพ่อของเขาเพิ่งจะตายจากไปและแล้วในที่สุดผู้ชายคนนี้ก็บอกกับอดัมว่าเขาคือตัวของอดัมในอีกสามสิบปีข้างหน้าอดัมผู้ใหญ่นั้นได้บอกกับอดัมเด็กน้อยของเราว่าเขาไม่ต้องการที่จะมาปีนี้แต่ว่าเขาต้องการที่จะไปปี สองพันสิบแปด เพราะเขามีธุระด่วนที่ต้องไปทำที่นั่นแต่ในระหว่างที่เดินทางเขาดันใส่พิกัดผิดทำให้เขานั้นมาโผล่ที่นี่จากนั้นอดัมผู้ใหญ่ยังเล่าต่อว่าเป็นเพราะระบบ safety ของยานที่ไม่ยอมให้นักบินที่บาดเจ็บสามารถขึ้นขับยานได้เขาจึงจำเป็นต้องให้อดัมตอนเด็กช่วยเพื่อที่จะกดสตาร์ทเครื่องยานอีกครั้งเพราะว่าเขาทั้งสองคนนั้นมี ดี เอ็น เอ เดียวกันเพราะอดัมผู้ใหญ่นั้นมีที่ที่ต้องรีบไปเขาจึงต้องรีบพักให้หายให้เร็วที่สุดและก่อนที่จะนอนหลับไปอดัมผู้ใหญ่ของเราได้หยิบรูปของผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นมาและในช่วงเช้าก่อนที่แม่ของอดัมเด็กน้อยจะออกไปทำงานเธอก็ยังแสดงความห่วงใยลูกแต่ลูกของเธอนั้นไม่ค่อยจะสนใจแม่สักเท่าไหร่ ต่อไปจะเป็นเหตุการณ์ในโรงเรียนที่อดัมเด็กยังคงโดนแกล้งเหมือนเดิมแม้แต่อดัมผู้ใหญ่พยายามปลุกใจให้สู้แต่ทำยังไงก็ไม่สำเร็จเหมือนเดิมตัดมาในช่วงกลางคืนอดัมผู้ใหญ่นั้นก็มีโอกาสได้พบกับแม่ของตัวเองและมีการคุยกันเล็กน้อยในขณะที่อดัมผู้ใหญ่นั้นก็พยายามจะบอกว่าอดัมนั้นยังรักแม่ของเขาอยู่เสมอ และในช่วงเช้าหลังจากกินอาหารเสร็จเรียบร้อยในขณะที่อดัมทั้งคู่กำลังคุยกันเขาได้ถูกหน่วยจู่โจมจากอนาคตเข้าเล่นงาน จากนั้นอดัมได้พบกับคริสตอฟซึ่งคริสตอฟนั้นเป็นเพื่อนของอดัมและเป็นหัวหน้ารปภของซอเลียนซอเลียนคือเพื่อนเก่าของพ่ออดัมคนที่อดัมเชื่อว่าฆ่าพ่อของตัวเองและฆ่าภรรยาของเขาและเป็นคนที่สั่งไล่ล่าอดัมจนถึงยุคนี้ ในขณะที่อาดัมกำลังแย่เมียของอดัมก็โผล่เข้ามาจัดการกับซอเลียนและช่วยอดัมไว้ได้ทันทั้งคู่ดีใจมากที่ได้พบกันอีกครั้งโดยที่อดัมคิดว่าเมียของเขานั้นได้ตายไปในปีหนึ่งแปดแล้วและนี่คือเหตุผลที่อดัมย้อนเวลากลับมาเพื่อที่จะมาตามหาเมียของตัวเอง ในขณะที่ทั้งคู่พากันหลบหนีซอเลียนก็กำลังมาตามล่าพวกเขาและในที่สุดแล้วทั้งหมดก็สามารถหนีออกมาได้ลอร่าเมียของอดัมนั้นได้พาทั้งคู่มาหลบที่บ้าน จากนั้นลอร่าก็ได้อธิบายถึงเรื่องราวทั้งหมดที่เธอสืบรู้ลอร่าได้บอกว่าก่อนที่ซอเลียนจะคุมอำนาจเรื่องเวลาทั้งโลกเธอน่าจะเคยเดินทางมาในอดีตแล้วเพื่อติดต่อกับตัวเธอเองในอดีต แต่ผ่านไปได้สักระยะหน่วยไล่ล่าของโซเลียนก็ตามมาถึงที่กระท่อมของลาล่าอยู่ลาล่านั้นได้ไปขอร้องให้อดัมหยุดการสร้างเครื่องข้ามเวลาให้ได้ส่วนตัวเองนั้นจะอยู่ถ่วงเวลาซอเลียนเอาไว้ที่นี่เองและสักวันพวกเราจะได้พบกันอดัมนั้นจำใจจะต้องจากลาล่าไปอีกครั้งเขาและอดัมเด็กตั้งใจจะไปในปี สองพันสิบแปด เพื่อที่จะไปหาพ่อของตัวเองและหยุดการสร้างเครื่องข้ามเวลา ด็อกเตอร์ลีดพ่อของอดัมนั้นเป็นศาสตราจารย์สอนด้านฟิสิกส์และสร้างเครื่องข้ามเวลาแบบไม่ตั้งใจด้วยทุนการสร้างของบริษัทมายาซอเลียน แต่ในการพบกันครั้งแรกของลีดที่เห็นอดัมร่างผู้ใหญ่ก็จำได้ทันทีว่านี่คือลูกของตัวเอง ในขณะที่ทั้งหมดกำลังพยายามอธิบายถึงผลกระทบที่จะตามมาและความเป็นใหญ่ในการควบคุมโลกของซอเลียนแต่ด็อกเตอร์ลีดนั้นก็ไม่เห็นด้วยที่ทั้งหมดนั้นย้อนเวลามาจนอดัมผู้ใหญ่ได้พูดขึ้นมาว่าเขาต้องการพ่อเป็นที่ปรึกษานะไม่ได้ต้องการนักวิทยาศาสตร์ ถึงแม้เขาได้ฟังแล้วจะรู้สึกสะอึกบ้างแต่เขาก็ยังต้องการให้ทั้งสองอดัมนั้นกลับไปอยู่ดี ตัดมาที่ซอเลียนเธอนั้นมาหาตัวเองในอดีตอีกครั้งและมาบอกกับตัวเองในวัยสาวว่าตอนนี้ไม่สามารถที่จะควบคุมเวลาได้อีกแล้วมีอุปสรรคคืออดัมนั่นเองและในช่วงเช้าอดัมทั้งสองก็ตัดสินใจที่จะมาระเบิดตึกซอเลียนด้วยตัวเอง เมื่อทั้งสองได้คุยวางแผนกันเป็นที่เรียบร้อยอดัมผู้ใหญ่ก็ได้เดินไปที่หน้าตึกแต่ก็ต้องรู้สึกผิดสังเกตว่าทำไมไม่มียามสักคนแต่ยังไม่ทันไรอดัมผู้ใหญ่ก็ถูกหน่วยจู่โจมจากอนาคตของซอเลียนปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อเตรียมที่จะเล่นงานเขาแต่ก่อนที่อดัมผู้ใหญ่จะโดนเล่นงานหน่วยจู่โจมจากอนาคตทั้งหมดก็ถูกโดรนที่ควบคุมด้วยอดัมเด็กนั้นยิงจู่โจมทำให้หน่วยจู่โจมนั้นกระเด็นไปคนละทิศคนละทางส่วนอดัมผู้ใหญ่ก็ได้ฟ้าอาวุธของตัวเองที่ดูคล้ายกับ lightsaber ได้เข้าจู่โจมหน่วยรปภจนสลายไป ในขณะที่อดัมผู้ใหญ่กำลังพลาดท่า พ่อของอดัมก็ได้เข้ามาช่วยเอาไว้ ดร.ลีดบอกว่าจะปล่อยเรื่องราวให้เป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะพาอดัมนั้นเข้าไปหยุดเครื่องข้ามเวลาที่อยู่ด้านในเอง ดร.ลีดบอกว่าการทำให้เครื่องหยุดทำงานนั้น ก็แค่ดึงฮาร์ดดิสก์หน่วยประมวลผลออกก็จบแล้ว หลังจากที่ดึงฮาร์ดดิสก์ออกและส่งให้อดัม โซเลียนทั้งสองก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับหน่วยรปภของเธอ ซอเลียนที่มาจากอนาคตนั้นได้จับอดัมเด็กเป็นตัวประกัน และได้บอกกับอดัมผู้ใหญ่ว่าให้ส่งฮาร์ดดิสก์มา แต่ในการต่อสู้ที่ชุลมุนนั้น ได้มีกระสุนพลาดไปโดนเครื่องกักเก็บแรงโน้มถ่วง ทำให้สิ่งที่เป็นเหล็กทั้งหมดถูกดูดเข้าหาแกนกลาง เพื่อความปลอดภัยระบบจึงเริ่มขั้นตอนการปิดล็อกภายในทั้งหมด ส่วนอดัมผู้ใหญ่นั้นก็ต้องปะทะกับคริสตอฟหัวหน้ารปภของโซเลียนและเพื่อนเก่าของเขาอีกครั้ง ถึงอดัมจะบอกว่าไม่ใช่ lightsaber แต่ดูยังไงก็เป็นการต่อสู้ใน Star Wars ชัดๆนะครับ เมื่อจัดการกับคริสตอฟหัวหน้ารปภได้แล้ว ทั้งหมดก็ต้องมาเผชิญหน้ากับซอเลียนอีกครั้ง ซอเลียนในวัยสาวเธอยังไม่อยากฆ่าครอบครัวอดัม เธอจึงถูกผลักออกมาอยู่ที่ด้านข้าง ส่วนซอเลียนผู้บ้าอำนาจมาจากอนาคตนั้น เธอนั้นได้ยิงปืนไปทางพ่อลูกอดัม แต่กระสุนปืนนั้นกลับถูกดูดเข้าหาแกนกลาง ซึ่งตรงระยะทางแกนกลางนั้นได้มีซอเลียนในวัยปัจจุบันอยู่ตรงนั้นพอดี ตอนนี้นับว่าซวยเลยนะครับ เธอนั้นโดนกระสุนปืนเข้าเต็มๆ เมื่อเธอตายเป็นเหตุให้ซอเลียนจากอนาคตนั้นสูญสลายไปทันที ในขณะที่เครื่อง overload ระบบกำลังจะปิดล็อก ครอบครัวอดัมก็สามารถหนีออกมาได้ จากนั้นเมื่อผ่านเหตุการณ์ต่างๆ ทั้งหมดก็พากันกลับมาที่บ้าน ลูกๆทั้งสองที่มาจากอนาคตก็พยายามจะบอกถึงอนาคตของพ่อ แต่ดร.ลีดบอกว่าเขาไม่ต้องการที่จะรับรู้ และอีกอย่างเขารักลูกๆทั้งสองมาก ก่อนที่อนาคตจะเปลี่ยนไป พวกเขาทั้งหมดตัดสินใจสร้างความทรงจำดีๆโดยการไปเล่นโยนบอลกันสักครั้ง ในขณะที่เล่นโยนบอลอยู่ เมื่อลูกบอลตกพื้น ดร.ลีดนั้นหันมาและพบว่าลูกๆทั้งสองของเขานั้นไม่อยู่แล้ว ตัดมาในช่วงอดัมวัยเด็กเขาได้เข้าไปกอดแม่ของตัวเอง และแสดงให้เห็นว่าเขานั้นรักแม่ขนาดไหน จากนี้อีก สามสิบ ปีข้างหน้า ถึงแม้อนาคตจะเปลี่ยนไปขนาดไหน แต่โชคชะตาก็ยังพาลาล่ากลับมาหาอดัมอีกครั้ง จากจุดเริ่มต้นเล็กๆในห้องเรียนการบิน ทำให้ทั้งสองได้สานสัมพันธ์กันอีกครั้ง และแล้วหนังโปรเจกต์อดัมหรือชื่อไทยว่าย้อนเวลาหาอดัมก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดต้องการจะดูตัวเต็มแบบละเอียด แนะนำให้ดูตัวเต็มได้ในแอปพลิเคชัน Netflix นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ชอบแบบ spoil อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ